และปัญหาที่ครูพากันแย่งชิงขอย้ายไปอยู่โรงเรียนในเมือง ยังนำไปสู่การทุจริตอีกด้วยค่ะท่านประธาน ที่ผู้บริหารโรงเรียนขนาดใหญ่ในเมือง ใช้เรื่องนี้ในการทุจริตครูคนไหนจะขอย้ายไปอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ในเมือง ต้องจ่ายใต้โต๊ะ นับกันกิโลละแสนบาท คือวัดระยะทางโรงเรียนใหม่กับโรงเรียนเก่า ว่าห่างกันกี่กิโลเมตร ก็คูณเงินกันไป กิโลละแสนบาท ดิฉันฟังแล้วเศร้าสลดมาก ประเภทโครงการรวมมิตรความดี ของบมาทุกปี เช่นพวกโครงการโตไปไม่โกง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนไม่ทุจริต แต่ ผู้บริหารโรงเรียนโกงกินสะบั้นหันแหลก หรือพวกโครงการโรงเรียนสีขาว โรงเรียนปลอดยาเสพติด แต่ มีข่าวว่าผอ.โรงเรียนขายยาบ้าซะเอง กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันปารมี ไวจงเจริญผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายงบ หกสิบแปด วาระแรก ดิฉันไม่เห็นด้วยกับการจัดงบนี้ด้านการศึกษาของรัฐบาล จัดงบแบบนี้เหลื่อมล้ำการศึกษาจะหมดกี่โมงคะท่านประธาน รัฐบาลจัดงบแบบนี้ไม่โอบรับเด็กที่ตกหล่นการศึกษาข้างทางอีกมากมาย โอบรับไม่หมดหรอกค่ะ เมื่อต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่กองทุนเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รายงานข้อมูลตัวเลขเด็กที่ไม่มีข้อมูลในระบบการศึกษา พบว่ามีเด็กหลุดออกนอกระบบ ท่านประธานทราบไหมคะ มีเด็กหลุดออกนอกระบบสูงถึง หนึ่งล้านสองหมื่น คน คิดเป็น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนไทยในระบบทุกสังกัดที่มีอยู่ สิบสอง ล้านคน ตัวเลขนี้สูงมากนะคะ ท่านประธาน ท่านประธานคะ จากตัวเลขนี้แสดงว่ามีเด็กไทย หนึ่งร้อย คนหลุดออกนอกระบบถึง แปด คน ตามข้อมูลกสศนะคะ ดิฉันไม่ได้พูดลอยๆ สาเหตุสำคัญของการหลุดออกนอกระบบของเด็กกลุ่มนี้ กสศพบว่าความยากจนคือสาเหตุหลัก จึงปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า ประเทศไทยเรายังคงมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาอยู่มาก และเด็กยากจนกลายเป็นกลุ่มที่ต้องหลุดออกนอกระบบเป็นกลุ่มแรก เมื่อกสศไปสำรวจความต้องการของเด็กกลุ่มนี้พบว่าส่วนใหญ่ไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน เกือบครึ่ง เขาต้องการฝึกอาชีพค่ะท่านประธาน เห็นได้ชัดเลยว่าเด็กกลุ่มนี้ต้องการทำงานมากกว่าเรียนหนังสือ แสดงว่าระบบการศึกษาของเราหรือห้องเรียนของเราไม่ตอบโจทย์พวกเขาค่ะท่านประธาน เป็นเพราะระบบการศึกษาของพวกเรา ระบบการศึกษาของเราผลักพวกเขาออกนอกระบบ และเมื่อสักครู่ที่ดิฉันพูดถึงกลุ่มแรกที่เป็นเด็กหลุดออกนอกระบบไปแล้ว ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะยังพอช่วยเหลือให้กลับมาเรียนต่อได้ แต่อีกส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเราคงไม่สามารถดึงพวกเขากลับมาได้อีกแล้ว แสดงว่าการศึกษาเราทำเขาตกลงข้างทางไม่โอบรับพวกเขาค่ะท่านประธาน ดังนั้นท่านประธานคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้เราต้องห้ามเลือดไม่ให้ไหลออกไปมากกว่านี้ โดยการให้ความสำคัญกับเด็กปัจจุบันที่ยังไม่หลุดแต่สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่หลุดออกนอกระบบก็คือเด็กที่ยังไม่หลุดออกไปจากระบบแต่มีแนวโน้มว่ากำลังจะหลุดในอีกไม่ช้าขอสไลด์เลขสามด้วยนะคะ ดิฉันได้ข้อมูลนี้มาจากการสำรวจสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของปีหกหกจากกสศค่ะเด็กกลุ่มนี้ที่น่าเป็นห่วงมากๆท่านประธานดูบนสไลด์ได้เลยนะคะเด็กกลุ่มนี้มีอยู่สองล้านแปดแสนคนหรือเกือบสามล้านคนเด็กกลุ่มนี้ยากจนหนักมากอาศัยอยู่ในครัวเรือนที่รายได้เฉลี่ยต่ำกว่าเส้นความยากจน พูดง่ายๆ เด็กเกือบสามล้านคนนี้เป็นเด็กในครัวเรือนที่ยากจนรุนแรงที่สุดในประเทศค่ะท่านประธานและในเด็กยากจนรุนแรงที่สุดของประเทศเกือบสามล้านคนนี้กลุ่มที่ดิฉันกังวลใจมากที่สุดคือในกราฟสีเหลืองตามรูปบนสไลด์ค่ะ คือเด็กหนึ่งล้านคนที่ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนใดๆซึ่งตอนนี้กสศกำลังจัดทำข้อเสนอเพื่อช่วยเหลือให้พวกเขาได้กลับเข้าระบบแต่ไม่รู้ว่าณวินาทีที่ดิฉันกำลังอภิปรายนี้ เขาได้หลุดออกไปจากระบบการศึกษาอันเหลื่อมล้ำไปแล้วหรือยัง ท่านประธานคะดิฉันขอย้อนกลับไปในเด็กกลุ่มแรกที่ออกนอกระบบไปแล้วกว่าล้านคนเนื่องจากข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่งเปิดเผยออกมาดิฉันคิดว่ากสศไม่น่าจะจัดเตรียมงบในส่วนที่จะใช้ดำเนินการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้ไว้ได้แน่นอนเพราะถ้าเราไปดูงบกสศ เป้าหมายจะช่วยยังเท่าเดิมเลยลำพังจะทำให้ถึงเป้าหมายเดิมนะคะท่านประธานกสศก็ลำบากอยู่แล้วเพราะถือว่างบหกแปดนี้กสศจะได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพราะของงบประมาณมาทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทแต่ รัฐบาลให้งบกสศไปเพียง หกพันเก้าร้อย ล้านบาท นี่เหรอคะท่านประธาน รัฐบาลที่บอกว่าจะแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยเร่งด่วนตามนโยบายที่แถลงไว้กับรัฐสภา แต่กลับจัดสรรให้กับหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงในการแก้ความเหลื่อมล้ำไม่เพียงพอ ยิ่งถ้าเราอยากช่วยเด็กกลุ่มนี้ที่เป็นเด็กกลุ่มใหม่ที่กสศเพิ่งเปิดเผยตัวเลขล้านกว่าคน ว่าออกนอกระบบไปแล้วดิฉันคิดว่ากสศต้องได้รับงบประมาณเพิ่มมากกว่านี้ค่ะ ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาไม่ได้พบแค่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่านั้นนะคะท่านประธานแต่ยังพบในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ข้อมูลจากกสศอีกเช่นเคยบอกไว้ว่าในปีหกหก เด็กกลุ่มยากจนรุนแรงที่สุดของประเทศนั้นเรียนต่ออุดมศึกษาได้เพียงแค่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขอสไลด์เลขสี่นะคะท่านประธานดูบนจอได้เลยนะคะเรียนต่ออุดมศึกษาหรือมหาลัยได้เพียงแค่ สิบส องจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยิ่งการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไป โอกาสที่เด็กกลุ่มนี้จะได้เรียนต่อก็ยิ่งริบหรี่น้อยลงไปเรื่อยๆ แทนที่การเรียนต่อจะเป็นหนทางที่พวกเขาจะไต่บันไดเลื่อนชนชั้นและลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ กลับกลายเป็นว่า ระบบการศึกษาไทยที่มีราคาแพงแสนแพง ทำลายโอกาสที่พวกเขาจะได้เลื่อนชนชั้น ทั้งนี้ สาเหตุนะคะท่านประธานเป็นเพราะค่าใช้จ่ายในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในระบบ ที แคท ในปัจจุบันที่สูงมาก นี่ยังไม่ได้เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะท่านประธานแค่ค่าสอบ ก็ผลักเด็กที่แม้จะมีความสามารถมีศักยภาพแต่ไม่มีความพร้อมด้านการเงินให้เข้าไม่ถึงหรือลดโอกาสที่จะได้เรียนต่อระดับอุดมศึกษา ท่านประธานคะ ลองนึกภาพตามดิฉันดูนะคะค่าใช้จ่ายในการสอบ ที แคท มีการประเมินไว้ว่าสูงหลักหลายพันบาทเด็กที่มีฐานะดี จะสอบกี่วิชาก็สอบได้ เพิ่มโอกาสในการสอบติดให้กับตัวเองแต่เด็กที่ไม่มีเงิน อาจจะไม่มีเงินพอที่จะเข้าสอบตัดโอกาสตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะท่านประธาน หรือถ้าเขาพอจะมีเงินบ้างก็จำกัดจำเขียนในการเลือกเข้าสอบได้เพียงแค่บางมหาลัยเท่านั้น ท่านประธานคะ และเด็กบางคนแม้ว่าจะมีแรงฮึดสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้ ก็ใช่ว่าจะมีเงินเรียนเพราะตอนนี้ ขอสไลด์เลขห้าค่ะ เพราะตอนนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ กำลังมีปัญหาใหญ่มากกยศกำลังขาดสภาพคล่องหนักมากไม่แปลกใจที่เราเห็นกยศกลับมาขอรับงบประมาณเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีโดยปีนี้ส่งคำของบมาสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านท่านประธานทราบไหมคะว่า รัฐบาลให้งบได้ไปเท่าไหร่ให้ได้แค่แปดร้อยล้านบาทค่ะ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และปีนี้ก็ไม่ใช่ปีแรกที่กยศกลับมาขอรับงบนะคะท่านประธานในงบหกแปดก็ขอรับงบมา ห้าพัน ล้านบาท แต่รัฐบาลไม่ให้เขาเลยสักบาทเดียว แทนที่รัฐบาลที่อ้างว่าจะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยเร่งด่วนแต่กลับเพิกเฉย ต่อปัญหาสภาพคล่องของกยศและไม่จัดสรรงบประมาณให้อย่างเพียงพอกยศกำลังประสบปัญหาการเงินหนักหนาสาหัสอาจจำเป็นต้องตัดเงินกู้ยืมที่จะให้เด็กในปีการศึกษานี้ และถ้าปัญหานี้ยังไม่ถูกแก้ไขงบประมาณก็ยังไม่ได้อีก ท่านประธานคะ อาจจะต้องมีการตัดเงินกู้ยืมของเด็กที่เข้าโครงการไปแล้วซึ่งจะไม่มีเงินเรียนต่อ เด็กจะต้องเลิกเรียนกลางคันทั้งในระดับม.ปลายและระดับอุดมศึกษาสิ่งนี้น่าเป็นห่วงมากนะคะท่านประธาน นอกเหนือไปจากความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาแล้วประเทศเรายังมีความเหลื่อมล้ำในด้านคุณภาพการศึกษาด้วยค่ะ ความเหลื่อมล้ำในด้านคุณภาพการศึกษาที่ดิฉันพูดถึง คือการที่เด็กสองคนมาจากครอบครัวที่ฐานะต่างกันก็จะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพต่างกัน ท่านประธานคงพอทราบดี เด็กที่รวยก็ได้เรียนในโรงเรียนขนาดใหญ่ในเมือง หรือเรียนโรงเรียนเอกชนหรือเรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่เด็กยากจน ถ้ายังไม่หลุดออกนอกระบบก็จะได้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่ใกล้บ้านพูดแค่นี้ก็น่าจะพอมองออกแล้วนะคะท่านประธานว่าความเหลื่อมล้ำด้านคุณภาพการศึกษาที่ดิฉันพูดถึงมันแย่แค่ไหน เลวร้ายอย่างไร ถ้าเราดูคะแนนพิซซ่า สองพันยี่สิบสอง ที่กสศได้วิเคราะห์ข้อมูลออกมาขอสไลด์อาที่หกนะคะสไลด์นี้ พบว่าเด็กที่มาจากครอบครัวที่รวยที่สุดหรือตามสไลด์ก็คือ คิว หนึ่ง ได้คะแนนวิชาการอ่านมากกว่าเด็กที่มาจากครอบครัวยากจนที่สุดถึงหกสิบสี่คะแนน ทีนี้ถ้ามาดูเปรียบเทียบคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนในชนบทผ่านการวิเคราะห์ข้อสอบพิซซ่าวิชาคณิตศาสตร์จะพบว่าโรงเรียนในชนบทได้คะแนนคณิตศาสตร์น้อยกว่าโรงเรียนในเมือง สี่สิบห้า คะแนนที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรคะท่านประธาน ก็เพราะว่าโรงเรียนในชนบทขาดแคลนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงบรายหัวก็น้อยอาคารเรียนก็ผุผุพังๆน้ำไม่มีไฟไม่มีอุปกรณ์การเรียนก็ไม่ครบครูก็ไม่ครบชั้นไม่ครบวิชาครูในโรงเรียนชนบทบางคนเป็นตั้งแต่ผอ.ยันพานโรง เอาสไลด์ลงก่อนได้ค่ะ และถ้าจะพูดเรื่องครูจริงๆแล้วเนี่ยนะคะท่านประธานประเทศเราไม่ได้ขาดแคลนครูแต่การกระจายตัวของครูกระจุกอยู่แต่ในโรงเรียนขนาดใหญ่ในเมืองแต่ขาดครูในโรงเรียนชนบท ครูต่างพากันแย่งชิงขอย้ายไปอยู่ในโรงเรียนขนาดใหญ่จนทำให้โรงเรียนชนบทขาดแคลนครูอย่างหนัก และเหตุที่ครูพากันย้ายไปอยู่โรงเรียนในเมืองท่านประธานทราบไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าครูในโรงเรียนชนบทเนี่ยงานหนักมาก ทำทั้งงานราชงานหลวงสอนก็ต้องสอนหลายชั้นหลายวิชาแต่เงินเดือนเท่ากับครูโรงเรียนในเมือง เกณฑ์การประเมินเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนวิทยาฐานะก็ใช้เกณฑ์เดียวกันกับโรงเรียนในเมือง และปัญหาที่ครูพากันแย่งชิงขอย้ายไปอยู่โรงเรียนในเมือง ยังนำไปสู่การทุจริตอีกด้วยค่ะท่านประธานที่ผู้บริหารโรงเรียนขนาดใหญ่ในเมืองใช้เรื่องนี้ในการทุจริตครูคนไหนจะขอย้ายไปอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ในเมืองต้องจ่ายใต้โต๊ะ นับกันกิโลละแสนบาท คือวัดระยะทางโรงเรียนใหม่กับโรงเรียนเก่าว่าห่างกันกี่กิโลเมตรก็คูณเงินกันไปกิโลละแสนบาท ดิฉันฟังแล้วเศร้าสลดมาก นี่หรือคะวงการการศึกษาที่จะปลูกฝังเด็กและเยาวชนให้เติบโตไปเป็นบุคลากรคุณภาพของสังคม ท่านประธานคะ ในเรื่องครูยังมีประเด็นเรื่องคุณภาพครูอีกด้วยค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้มีดราม่าใหญ่เกี่ยวกับเรื่องข้อสอบครูผู้ช่วยที่ง่ายกว่าข้อสอบเข้าโรงเรียนมัธยม ปัญหานี้ถ้าจะพูดแล้วซับซ้อนมากค่ะท่านประธานเพราะเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานการผลิตครูที่แตกต่างกันมากและมีปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำบรรดาสถาบันผลิตครูต่างๆยังมีมาตรฐานไม่เท่ากัน เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำคือการคัดกรองนิสิตนักศึกษาของครูนิสิตนักศึกษาครูของแต่ละสถาบันผลิตครูที่มีมาตรฐานไม่เท่ากัน กลางน้ำคือหลักสูตรการผลิตครูแต่ละสถาบันก็ไม่เท่ากันและจนถึงปลายน้ำ ที่ผลิตนิสิตครูออกมาเป็นครูแล้วครูเหล่านั้นก็จะมีมาตรฐานไม่เท่ากันพอไปสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหรือไปสอบครูผู้ช่วยบางคนจึงไม่ผ่าน ซึ่งดิฉันเห็นว่า ประเด็นนี้สถาบันผลิตครู ควรมีส่วนร่วมในการรับผิดรับชอบต่อการผลิตครูที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ ท่านประธานคะนอกจากโรงเรียนชนบทจะขาดแคลนครูแล้วโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆก็ขาดแคลนหนักมากทั้งวัสดุการศึกษาอาคารเรียนห้องเรียนรวมไปถึงอุปกรณ์ดิจิทัล ปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ดิจิทัลชัดเจนขึ้นหลังช่วงโควิดเรายิ่งพบว่าโรงเรียนมีความต้องการอุปกรณ์ดิจิทัลเพิ่มสูงขึ้น แต่โรงเรียนชนบท เจอภาวะขาดแคลนอย่างรุนแรงทั้งที่การใช้เทคโนโลยีจะเป็นช่วยแก้ เป็นการแก้ปัญหาขาดแคลนครูและคุณภาพครู ซึ่งจะทำให้เราสามารถเพิ่มคุณภาพการศึกษาให้เด็กในชนบทได้ แต่รัฐบาลกำลังทำตรงกันข้ามค่ะ ดิฉันจึงไม่พูดถึงโครงการนี้ไม่ได้เลยคือโครงการ Anywhere Anytime โครงการนี้เป็นอภิมหาโปรเจกต์สุดยอดภาคภูมิใจของรัฐบาลท่าน ที่จริงการทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ดีเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนดิฉันสนับสนุน แต่ โครงการนี้มีประเด็นความเหลื่อมล้ำที่ดิฉันปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะท่านประธาน ดิฉันกังวลว่าโครงการนี้ซึ่งมีวงเงินมากกว่า สองหมื่น ล้านบาทในงบผูกพัน ห้า ปีจะมีความคุ้มค่าหรือไม่เพราะรัฐบาล ให้แค่นักเรียนม.ปลายของสพฐเท่านั้นท่านดูตามสไลด์ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ดิจิทัลนี้จะจัดสรรให้แค่นักเรียนม.ปลายและครอบคลุมแค่ หกแสน คน จากนักเรียนม.ปลายสพฐที่มีจำนวน หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน คนหรือประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และในนักเรียนม.ปลาย หกแสน คนที่สพฐจะแจกอุปกรณ์ดิจิทัลให้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนในโรงเรียนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ที่เขามีความพร้อมอยู่แล้วค่ะท่านประธาน แล้วนักเรียนโรงเรียนอื่นล่ะคะหายไปไหน นักเรียนในโรงเรียนในชนบท จะมีสักกี่คนที่จะได้อุปกรณ์ที่จะใช้กับแพลตฟอร์มใหม่นี้คะ ทำไมท่านไม่ให้โอกาสการเข้าถึงโครงการ Anywhere Anytime สุดยอดภาคภูมิใจของท่านล่ะคะ ดังนั้นโครงการนี้ดิฉันเชื่อว่าไม่สามารถแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในด้านคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนชนบทได้เลย แย่ยิ่งกว่านั้นมันจะเป็นการซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำให้หนักมากยิ่งขึ้น เอาสไลด์ลงก่อนได้ค่ะสำหรับโรงเรียนชนบทหรือโรงเรียนขนาดเล็กดิฉัน คิดว่ารัฐบาลต้องชัดเจนได้แล้วว่าจะแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างไรไม่ใช่ปล่อยตามมีตามเกิดด้วยการให้แค่ค่ารถแบบในงบที่ท่านขอมาถ้าจะมีการควบรวมเพื่อให้เกิดคุณภาพมากขึ้นก็ต้องทำค่ะท่านประธาน และถึงเวลาแล้วที่เราต้องคุยกันได้แล้วว่าถึงทางเลือกใหม่ๆในการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ถึงทางเลือกใหม่ๆที่จะต้องถ่ายโอนโรงเรียนให้กับท้องถิ่นพร้อมกับต้องมีงบอุดหนุนเฉพาะกิจเพื่อให้ท้องถิ่นใช้ประโยชน์ต่อได้ ความเหลื่อมล้ำที่สูงมากในสังคมไทยที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้เป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานต่อเนื่องทางออกหนีไม่พ้นที่เราจะต้องมี จินตนาการใหม่ๆในการจัดสรรงบประมาณไม่ใช่แค่ตัดตัดลดลดเพิ่มเพิ่มแบบที่ผ่านมา ดิฉันจึงขอเสนอแนะการจัดสรรงบประมาณที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำตามนี้ค่ะขอสไลด์เลขแปดนะคะโอเคเรื่องแรกข้อเสนอแนะดิฉันข้อแรกเรื่องเร่งด่วนเลยค่ะท่านประธาน คือต้องช่วยเหลือเด็กที่หลุดออกนอกระบบหนึ่งล้านสองหมื่นคนตามข้อมูลกสศนั้นก่อนเลยโดยอาจจะต้องตั้งเป้าหมายและวิธีการที่แตกต่างไปจากกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงด้วยซ้ำไปต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มให้กสศเพื่อให้ดูแลเด็กกลุ่มนี้ให้เพียงพอด้วยค่ะ ข้อเสนอแนะที่สองเพื่อแก้ปัญหาเด็กหลุดออกนอกระบบในระยะยาวการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องฟรีจริงๆไม่ใช่เรียนฟรีทิปเรียนฟรีปลอมเปลือกแบบทุกวันนี้ที่ผู้ปกครองต้องจ่ายเพิ่มคนละหลายพันบาทต่อปีโรงเรียนก็เก็บเงินเพิ่มยุบยับมากมายกับนักเรียน ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเงินอุดหนุนรายหัวที่ต่ำเกินจริงไม่สัมพันธ์กับค่าครองชีพที่สูงมากในปัจจุบัน ดิฉันคิดว่ารัฐบาลต้องทบทวนการจัดงบการศึกษาแบบให้เงินอุดหนุนรายหัวแบบปัจจุบันได้แล้วค่ะท่านประธาน ว่าการจัดงบอุดหนุนรายหัวแบบปัจจุบันช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้จริงหรือ ท่านต้องมีจินตนาการใหม่ๆในการจัดสรรงบเช่นอาจเปลี่ยนมาใช้การจัดแบบวงเงินรวมบล็อกแกนโดยใช้มาตรฐานขั้นพื้นฐาน เอฟ เอส คิว แอล ของธนาคารโลกในการแก้ไขปัญหาเชิงระบบของการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ความเหลื่อมล้ำรวมทั้งรัฐบาลต้องยกเลิกหรือปรับลดโครงการที่ไม่จำเป็นที่ดึงครูและนักเรียนออกไปจากห้องเรียนประเภทโครงการรวมมิตรความดีของบมาทุกปี เช่นพวกโครงการโตไปไม่โกงเพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนไม่ทุจริตแต่ ผู้บริหารโรงเรียนโกงกินสะบั้นหันแหลก หรือพวกโครงการโรงเรียนสีขาวโรงเรียนปลอดยาเสพติดแต่ มีข่าวว่าผอ.โรงเรียนขายยาบ้าซะเอง ดิฉันเชื่อว่าหากท่านบริหารงบได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่ดิฉันเสนอแนะนโยบายเรียนฟรีสิบห้าปีท่านทำได้จริงแน่ๆค่ะท่านประธานหรืออาจจะทำให้เรียนฟรีไปจนถึงปริญญาตรีเลยด้วยซ้ำไป ข้อเสนอแนะของที่สามของดิฉันปัญหาการกระจุกตัวของครูปัญหานี้แก้ได้ถ้ากระทรวงจัดงบใหม่เปลี่ยนหลักเกณฑ์เงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนวิทยาฐานะสมัยครูที่สอนในโรงเรียนขนาดเล็กกระทรวงต้องให้สิทธิประโยชน์จูงใจให้พวกเขาอยากออกไปเป็นครู ท่านต้องเพิ่มเงินพิเศษให้พร้อมกับเพิ่มเบี้ยกันดารรวมทั้งมีเกณฑ์ประเมินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ทำให้พวกเขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วพวกนี้รัฐบาลทำได้ออกแบบได้แต่ท่านไม่ทำ ข้อเสนอแนะต่อมาข้อที่สี่ขอสไลด์เลขเก้าด้วยค่ะการศึกษาของเรา ไม่ยืดหยุ่นมีรอยต่อเต็มไปหมดขอสไลด์เลขเก้านะคะ หลักสูตรแกนกลางปีห้าหนึ่งของเราก็ไม่ตอบโจทย์ ไม่สามารถนำไปใช้จริงในชีวิตมีข้อมูลจากสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือวสสนะคะที่วิจัยโดยใช้คะแนนพิซซ่าเป็นฐานเปรียบเทียบนักเรียนไทยกับนักเรียนกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ในประเด็นสาเหตุการขาดเรียนระยะยาวพบว่านักเรียนไทยขาดเรียนระยะยาวหลายสาเหตุแต่ไม่มีสาเหตุสำคัญคือนักเรียนไทยขาดเรียนเพราะต้องทำงานเพราะยากจนนั่นเองกับต้องขาดเรียนเพราะเบื่อหน่ายการเรียนประเด็นที่นักเรียนไทยขาดเรียนเพราะเบื่อหน่ายการเรียนเนี่ยเขาเบื่อหน่ายอะไรคะท่านประธานเขาเบื่อหน่ายการเรียนเพราะไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตหรือไม่ตอบโจทย์การทำงานหาเลี้ยงชีพในอนาคตของพวกเขา ประเด็นนี้นอกจากปัญหาอำนาจนิยมในโรงเรียนไทยที่ยังสูงมาก ย้อนกลับมาที่หลักสูตรแกนกลางของเรานี่เองที่ทำให้เขาเบื่อหน่ายการเรียนเราจึงต้องยกเครื่องหลักสูตรแกนกลางกันใหม่เป็นหลักสูตรที่สร้างทักษะสมรรถนะที่จำเป็นในโลกสมัยใหม่ให้พวกเขา ใช้ได้จริงในชีวิตนำไปประกอบอาชีพต่อยอดได้และที่สำคัญนะคะท่านประธานขอสไลด์เลขสิบด้วยค่ะ ท่านต้องทำรัฐทำการศึกษาให้ไร้รอยต่อ โดยเฉพาะในสี่รอยต่อใหญ่นี้ที่เป็นดังกรงขังการศึกษาไทยในปัจจุบันคือรอยต่อของระบบรอยต่อของความหลากหลายรอยต่อของศาสตร์ความรู้และรอยต่อของผู้เกี่ยวข้อง การปฏิรูปหลักสูตรและสร้างการศึกษาไร้รอยต่อจะทำให้เกิด anywhere anytime อย่างแท้จริงขึ้นมาได้ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มแบบที่รัฐบาลกำลังจะทำ ขอสไลด์สิบเอ็ดด้วยค่ะ และข้อเสนอที่ห้าของดิฉันอุดเรื่องเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการสอบเข้ามหาลัยในระบบ ที แคส งบหกแปดนี้กระทรวงอวของบอุดหนุน ที แคส รอบสามมาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทแต่ยังไม่พอเพราะ ที แคส รอบอื่นๆยังมีค่าสมัครที่แพงมากเช่นรอบหนึ่ง Portfolio หรือรอบสี่ Direct Admission เด็กต้องจ่ายรวมแล้วท่านประธานทราบไหมคะหลายพันบาท ในประเด็นนี้ดิฉันจึงเสนอว่ากระทรวงอวต้องจัดหางบมาเพิ่มเพื่ออุดหนุนค่าใช้จ่ายในการเข้ามหาลัย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยดิฉันขออีกนิดนะคะท่านประธาน ประเด็นที่หก ประเด็นกยศในระยะเร่งด่วนรัฐบาลต้องจัดงบประมาณให้กยศอย่างเพียงพอเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องมีเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อและต้องออกกลางคันแต่ในระยะยาว เราต้องเอาความจริงมาพูดกันค่ะ ต้องยอมรับว่าสภาชุดที่แล้วมีส่วนร่วมรับผิดชอบในปัญหาเบี้ยปรับน้อยจนทำให้คนไม่ชำระหนี้ โดยที่ฉันเสนอว่าเราอาจต้องทบทวนประเด็นเบี้ยปรับกันใหม่พร้อมๆกับที่กยศต้องเร่งเจรจากับลูกหนี้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้ อย่างน้อยกยศจะได้มีกระแสเงินสดมาหมุนเวียนและปล่อยกู้ให้กับนักศึกษารุ่นปัจจุบันได้ สุดท้าย ความการลดความเหลื่อมล้ำในสองมิติที่ดิฉันกล่าวไปทั้งในด้านโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและด้านคุณภาพการศึกษาของทุกโรงเรียนเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะการที่เด็กคนหนึ่งได้รับการพัฒนาจากการศึกษาที่ดีมีคุณภาพจนสำเร็จการศึกษาที่สูงขึ้นจะเป็นบันไดสำคัญที่นำเขาไปสู่รายได้และโอกาสของชีวิตที่จะช่วยให้พวกเขาหลุดจากวังวนแห่งความยากจนซ้ำซากไปได้ หากไม่มีการสนับสนุนจากรัฐในวันนี้ จะไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กหนึ่งคน ที่หลุดจากการศึกษาแต่ปัญหาสังคมอื่นจะตามมามากมาย ดิฉันจึงไม่เห็นด้วยกับการจัดทำงบหกแปดนี้ของท่านเพราะท่านเพิกเฉยต่อปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ดิฉันหวังว่า หลังจากท่านฟังคำอภิปรายของดิฉัน รัฐบาลจะได้บริหารงบหกแปดเสียใหม่ให้มีประสิทธิภาพเพื่อทำลายความเหลื่อมล้ำทั้งสองมิติให้หมดสิ้นไปเพื่อให้เด็กไทยไม่หลุดออกไปจากระบบ และทุกโรงเรียนในไทยมีคุณภาพที่เสมอภาคกันขอบคุณค่ะท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะครับจะขออนุญาตตอบท่านสมาชิกที่เพิ่งอภิปรายเมื่อสักครู่ท่านปารมีนะครับในประเด็นที่มีความเกี่ยวเนื่องกับกระทรวงการคลังนั่นคือกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า งบประมาณที่มีคำขอมาในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกจริงๆในรอบหลายปีนะครับสาเหตุท่านก็พูดมาครึ่งหนึ่งละซึ่งก็ค่อนข้างตรงนะครับนั่นก็คือในส่วนของการที่มีการปรับแก้ตัวพรบกยศเมื่อปีที่แล้วนะครับมีผลบังคับใช้ราวเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ย เรียนด้วยความเคารพนะครับผมเองเป็นคนที่กำกับดูกยศ นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการมอบหมายนะครับมันเหมือนเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการทำ adaptation ตัวเองปรับตัวเข้ากับตัวพรบใหม่เช่นเดียวกันนะครับซึ่งมีการของบประมาณมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านจากการหารือร่วมกันระหว่างกลไก ที่ดำเนินการก็คือคุยกับกระทรวงทางสำนักงบประมาณเนี่ยนะครับดูแล้วสามารถบริหารจัดการได้ ภายใต้กรอบเงินที่ยังคงเหลืออยู่ในกองทุนรวมถึงเงิน อินฟลู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รับเงินมาจาก ลูกหนี้ก็คือเด็กนักเรียนนักศึกษาที่จบไปแล้วนะครับและการบริหารจัดการอื่นๆเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ในกรอบที่จะรับเงินเพิ่มเติมอีกแปดร้อยล้านบาทนะครับ แต่แน่นอนครับว่าด้วยกลไกของรัฐเนี่ยหากกรณีที่มีงบประมาณแล้วทำท่าว่าจะไม่พอเนี่ยมันยังมีกลไกรองรับอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของงบกลางหรือว่ากลไกอื่นใดซึ่งจะสามารถรองรับและยืนยันได้ว่าจะไม่มีนักศึกษาจะไม่มีนักเรียนหลุดจากระบบการศึกษาเพราะว่าไม่สามารถกู้ยืมจากกยศได้ เรายังตั้งเป้าการกู้ยืมที่ หกแสนสองหมื่น กว่ารายนะครับ หกแสนสองหมื่น รายผมผมอาจจะผิดตัวเลขนะครับเป็นเป็นกลุ่มนักเรียนเก่าเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มใหม่อีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของการปรับตัวในครั้งนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับก็มีการหารือกันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการปรับตัวในช่วงที่มีการตั้งพรบใหม่ต้องเข้าใจว่าพรบใหม่เนี่ย หนึ่งคือปรับเบี้ยปรับจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้า ห้ามฟ้องเอาคนค้ำประกันออก นะครับให้คิดย้อนหลังมีผลตั้งแต่วันแรกที่เขากู้จนวันที่เขาชำระคืนวันสุดท้าย วันนี้เนี่ยหลังจากมีการรีแคลก็คือคำนวณใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นเลยที่ทำมาแล้วเนี่ยกยศผมเข้าใจว่ายังค้างเงินที่ต้องคืนให้กับนักศึกษาบางรายหลายรายเนี่ย เป็นพันล้านบาทนะครับเพราะว่าเราคำนวณแล้วเขาจ่ายเกินมานะครับเราก็ต้องคืนให้เขาแต่ทั้งหมดนี้อยู่ในกรอบการบริหารจัดการทางการเงินที่เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิด moral hazard ขึ้นมาเล็กๆเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยธกสกยศเนี่ยกลายเป็นเป้าสุดท้ายที่ ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้กู้ไปเนี่ยจะมาคืนเพราะอะไรยังไงก็ไม่โดนฟ้องค้ำประกันก็ไม่มีนะครับดอกเบี้ยก็ถูกที่สุด เทียบกับหนี้สินในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้อะไรเขาก็ไปชำระในส่วนอื่นก่อนทำให้ เกิดปัญหาในการบริหารจัดการพอสมควรแต่ถามว่าในขณะนี้เรามีแนวความคิดที่จะปรับแก้กฎหมายอย่างที่ท่านได้นำเสนอหรือไม่ยังนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นมติจากที่ประชุม รัฐสภาที่ให้ความเห็นชอบมา ในสมัยที่แล้วนะครับเราก็มีภาระที่จะต้องรับเอาโจทย์นี้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและอย่างไรก็ตามมันเป็นประโยชน์กับผู้กู้ครับเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาแต่สิ่งที่ได้มอบนโยบายไว้กับทางท่านผู้จัดการรวมถึงส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็คือบอกว่าวันนี้เราไม่มีสติ๊ก เราไม่มีกระบอง เราก็หากลไกในการสร้างแครอทก็คือเอาอะไรไปจูงใจให้เขามาชำระเป็นลูกค้าเป็นเป็นผู้กู้ที่ดีของกยศ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรากำลังพูดคุยกับ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนาคารของ เอส เอฟ ไอ ธนาคารของรัฐอื่นๆเช่น ถ้าชำระดีกับกยศในกรณีนั้นนะครับก็จะถือว่าเป็นลูกค้า เอลิสเดินเข้าไปยังธนาคารอื่นเช่นออมสินหรือกยศ ธกสนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับเงินกู้ที่มากขึ้นและง่ายขึ้นและอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนลง นะครับเราก็พยายามสร้างกลไกครับเพื่อที่จะหาวิธีการที่จะทำให้ตัวกองทุน กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยสามารถ อยู่ได้อย่างมีความมั่นคงและยืนยันนะครับด้วยงบประมาณเพียงแค่นี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูตึงตัวถ้าท่านไปนั่งคำนวณดูเนี่ยแต่การจัดสรรงบประมาณเนี่ยเราจัดแต่เพียงพอดีไม่มีครับที่จะถมเงินเข้าไปที่กองทุนใดกองทุนหนึ่งแล้วให้เขาเหลือเงินในปีนั้นเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเราจะไม่ทำนะครับเพราะว่างบประมาณทุกบาททุกสตางค์ต้องเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติให้สูงที่สุด ในกรณีที่มันไม่พอขึ้นมา มีกลไกรองรับและยืนยันว่าในปีนี้ทั้ง หกแสน กว่ากว่ารายจะต้องได้รับการกู้ยืมครับขอบพระคุณครับ